วันที่ 14 นะคะของเดือน มกราคม 2025 กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ อยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังษีนะคะ เราทำเกี่ยวกับเรื่องของ การปรับโครงสร้างดินวันนี้เราพามาดูต้นทุเรียนของเรานะคะว่า ทุเรียนที่ ผ่านการที่เราปล่อยให้มันตายอ่ะคือ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงจากฤดูฝนเข้าสู่ มันหมดฝนนะพูดง่ายๆหมดฝนแล้วเราไม่ได้ใส่น้ำเลยประมาณเกือบเดือนนะคะ มันทิ้งใบหมดเลย แต่ว่าวันนี้ เราก็ค่อยๆให้เด็กใส่ไปเรื่อยๆเราไม่ได้ใส่ บางครั้งเนี่ยเด็กหยุด ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์มันก็ไม่ได้กินน้ำเลยนะคะนั้นเราก็จะใช้ลักษณะของการที่ บางครั้งเนี่ยดินแห้งไปเลยแต่ว่าของเราเนี่ยใส่โดยมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ เราก็จะใส่ลงไปในดินคือการทำโคกตื้นๆนี่แหละค่ะแล้วก็ เราใส่ไปแล้วเราดูว่า เราทำเรื่องความชื้นสัมผัสด้วยเพราะฉะนั้นพอเวลาเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยทุเรียนก็จะต้อง อยู่โดยที่ ขาดน้ำทีเยอะให้มันทนแล้งอะค่ะเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะคะว่าน้ำอ้อยก็พามาวัดค่าดินว่า ถ้าค่าดิน ในสวนเราอะค่ะแต่ละโคกมันจะไม่เท่ากันนะเพราะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยว่าโคกที่ค่า pH เท่านี้ เราได้ใบเท่านี้นะแล้วอีกโคกหนึ่ง ค่า pH ไปอีกแบบหนึ่ง ใบจะต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเดี๋ยวว่าจะจิ้มเครื่องตัวนี้นะคะเราตะกะง่ายๆนะเราก็เอาเครื่องจิ้มเนี่ยค่ะจิ้มลงไปในนี้นะคะไปในดิน เรามาดูกันนะคะว่า ค่า pH จะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เราปรับโดยมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ เราก็มาดูว่าค่าวิ่งไปอยู่ที่เท่าไหร่ นี่นะคะ หยุดที่ประมาณ6เนาะ หยุดที่ประมาณ6เราก็มาดูใบนะคะเรามาดูใบกันว่า หยุดที่ประมาณ6เนี่ยลองดูใบนะเดี๋ยวตะกล้องเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆหน่อยลูกดูซิว่าใบเนี่ยมันได้ยังไงใบมันจะลักษณะของการที่มันจะเขียว อ่อน นะอันนี้น่าจะเป็นใบชุด2ชุด3แล้วนะคะตอนที่มันออกมาเนี่ยนะเนี่ยมันก็ไม่ตายนะคะนี่เห็นไหม หลายคนที่เคยดูของเราเคยติดตามของเราบอกว่าต้นนี้ตายแน่นะคะ เราก็ลองปล่อยให้มันตายมันไม่ตาย มันไม่ตายเพราะว่าเรารองพื้นด้วยมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะเราจะเน้นเรื่องของการทำดิน อันนี้ก็เนี่ยค่ะใบก็ไม่มีโรคนะไม่มีแมลงมากิน เนี่ยใบอ่อนอย่างนี้นี่ปกตินี่แมลงจะกินนะคะหอมหวนมากอะพวกแมลงปีกแข็งหรือว่าพวก ลาต่างๆเชื้อราต่างๆแล้วก็เพี้ยไฟนะคะส่วนใหญ่เนาะที่เขาเจอกันแต่ว่าของเราเนี่ยเราจะเน้นการทำดินนะคะเนี่ยมาดูนะคะ ค่าก็ยังสวิงอยู่นะ เพราะว่าอันเนี้ยเมื่อกี้ดีดขึ้นมาเป็น6แล้วตอนนี้ลดลงไปเหลือ5นะคะ มันก็ยังไม่ค่อยพอใจนะเดี๋ยวเราลองเคลื่อนจุดเพราะว่าอันเนี้ยเนี่ยความชื้นนี่ชื้นเยอะนะเพราะว่านี่เปียกเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาวช่วงนี้มันหนาวจัดเลยอะ เราเจอหนาวจัดเลยลองดูอีกทีนึงนะคะลองวิ่งดูนี่ เนี่ยบางทีเครื่องก็แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะดู เมื่อกี้เราวัด หลุมเดิมเดี๋ยวเราลองดูว่าอันนี้เราวัดห่างมา1 คืบ ว่าค่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ5 กว่า นิ่งอยู่ที่ประมาณ6นะคะ6เนี่ย6 เศษน้ำอ้อยดู คือของเราเนี่ยเห็นไหมคะสังเกตดูดินนะ อันเนี้ยดินก็เป็นรากฝอยของเขาเนี่ย เราก็ที่จริงแล้วก็โอ้โห ถ้าเราดูว่า ตรงนี้อะค่ะ น้ำลักษณะมันขังและแฉะ ชื้นแต่ไม่แฉะนะคะแต่อันเนี้ยทั้งชื้นแล้วก็แฉะ น่าจะเป็นช่วงที่แบบมันหนาวจัดด้วยแหละมันอากาศมันเย็นนะคะมันคลายตัวไม่ได้ดินอ่ะแล้วแดดก็เพิ่งจะมา เราก็ต้องอย่างเงี้ยเราก็อย่าให้น้ำเยอะอย่างเงี้ยเด็กก็วันนี้เด็กก็ไม่ให้ละ อย่างน้อยก็ 2-3 วันนะคะเราก็ปล่อยให้เขาดูเพราะว่าปกติแล้วของเราเนี่ยเราจะดูที่เราจะไม่ได้ให้เหมือนคนอื่นนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยเราทดสอบ ในลักษณะของ มิสเตอร์ฮิวมัสเรากับดินแล้วก็ กับร่วมกับไอลักษณะของต้นที่จะต้อง มีภูมิต้านทานต่อสภาพอากาศด้วยไม่ว่าจะเป็นเกิดขึ้นกับดินนะคะสภาพอากาศลานิญาเอนิโยอะไรก็แล้วแต่นะ สภาพอากาศที่มัน อย่างเงี้ยเหมือนกับเขาระบายน้ำไม่ดีเราก็ต้องไม่ต้องให้เลยนะเพราะว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยหลายคนที่ทำทุเรียนนี่ก็หนักหนาแต่ของเราเนี่ยที่เราทำเพราะว่าเราทดสอบงานของเรากับดินหนึ่งเราลองก้นหลุมละสองคือเราใส่ธาตุอาหารตัวมิสเตอร์ฮิวมัสตัวค้างคาวนะคะถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปน้ำอ้อยอย่าลืมนะคะกดติดตามไว้ก่อนแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยถึงเวลาเรารีวิวขึ้นมาเนี่ย ก็จะได้เห็นขึ้นมานะคะมันก็จะได้ป๊อปขึ้นมา แล้วใครสนใจก็เดี๋ยวน้ำอ้อยฝากไว้ในเบอร์โทรไว้ในลิงก์ด้านล่างนะคะเบอร์โทรเนี้ยจะเป็นเบอร์โทรของ ID Line ด้วยสามารถที่จะไป แอดแล้วก็ไลน์มาถามหรือว่าโทรมาถามได้เลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของเรื่องดินเนี่ยต้นนี้นะคะต้นนี้เราตะกะเลยอยู่ที่ประมาณ5กว่า6ใบที่ได้ก็จะประมาณเนี้ยค่ะชุดใบที่ได้มาใหม่อันนี้คือเราปล่อยให้ตายแล้วนะคือเขาทิ้งใบเก่าทั้งหมดเลยแล้วก็เหลือแต่กิ่งอ่ะหลายคนเขาจะเรียกว่าก้านธูปอ่ะ แต่ว่าทีนี้มันไม่ตายอ่ะเราก็ลองดูว่าเอ้ยไม่ได้ใส่น้ำเกือบ 2-3 อาทิตย์อ่ะก็ให้เด็กใส่ใหม่พอเด็กใส่ใหม่ปุ๊บมันก็แตกขึ้นมาค่ะเพราะว่าแสดงว่าในลักษณะของมิสเตอร์ฮิวมัสเราอ่ะเราดูแลระบบรากให้นะคะดูแลระบบต้นให้เพราะนั้นเราก็คือฟื้นได้นะเองถ้าเรามองนะเราฟื้นดินเราฟื้นต้นให้ได้นะ งั้นเดี๋ยวไปดูต้นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ ก็เหยียบเอามา ขอโทษนะคะดินไม่ได้ระดับอ่ะทีนี้เรามาดูต้นนี้กันนะคะต้นนี้ มาดูต้นนี้ต้นนี้เนี่ย ดูสภาพต้นก่อนนะคะ ต้นอาจจะเหมือนกับไม่ค่อยสมบูรณ์เท่ากับต้นนู้นดูต้นนะคะว่า ต้นมันก็เพิ่งแตกแต่ต้นเนี้ยโห เราปลูกแบบรากขึ้นมาเราดูนะคะเนี่ยรากท่านผู้ชมดูรากตัวนี้ ดูรากนี่เราปล่อย <laughs> เราปลูกขนาดเนี้ยระดับเนี้ยอันเนี้ยขนาดว่าหาอะไรมาพอกแล้วนะเขาก็ยังตื้นอยู่เราต้องหาดินเข้ามาใส่อีกทีนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน ว่าต้นเนี้ย ค่า pH อยู่ที่เท่าไหร่ ก็น่าจะไม่กระดิกมากกว่านี้นะคะประมาณนี้ไหม5กว่าไม่ถึง6ดีนะคะ แต่ก็กำลังไต่ขึ้นอยู่แตะ6ไหมต้องดูกันนะคะเพราะว่าอันนี้เราก็ใส่รองก้นหลุมเหมือนกัน แล้วใส่ธาตุอาหารคือตัวค้างคาวข้างบนนะคะ เกือบ6แล้วไม่ดูแล้วคือเหนื่อยหน่อย <laughs> ไต่ขึ้นเหนื่อยหน่อยอ่ะเรามาดูว่าค่าเท่านี้ค่ะค่า pH เท่านี้นะ แล้วเราวัดค่าเราก็ควรจะแบบว่า <laughs> เราก็จะควรจะเอามันก็กระทบล่างนะคะทีนี้เรามาดูว่าอันเนี้ยค่า5กว่าเกือบ6ท่านผู้ชมดูว่าใบที่ได้เนี่ยมันจะเมื่อดูแล้วคือแบบ ถามว่ามันเท่าต้นนู้นไหมมันก็ไม่เท่าเพราะว่า ไอ้ต้นเนี้ยด้วยอาการที่ฮะ อะไร
ดิน
ดิน <laughs> ติด คุณผู้ชมเอาว่าเป็นว่าต้นเนี้ยค่ะ ต้นเนี้ยปกติแล้วเนี่ย ที่จริงแล้วคือเขาจะค่อนข้างที่ปลูกก็ไม่สมบูรณ์ด้วย ระบบรากก็ไม่ดีด้วย แล้วก็คิดว่าตายแล้วเพราะว่าเราก็ตัดกิ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไปหมดแล้วเนี่ย กิ่งที่เสียหายเนี่ยที่เราตัดนะคะ มันจะไม่ติดโรคเห็นไหมเราตัดปุ๊บเราก็เอามิสเตอร์ฮิวมัสเราที่อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะมาป้ายป้ายป้ายนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวค้างคาวตัวพวกธาตุอาหาร มันก็จะไม่ติดโรคนะคะเดี๋ยวให้กล้องแพนเข้ามาใกล้ๆนะคะ ว่าเขาจะติดโรคไหมเพราะปกติแล้วบางคนเนี่ยเขาแต่งกิ่งแล้วเขาก็จะเจอโรคที่เข้าไปตามอย่างเงี้ย แต่อันนี้ของเราเนี่ยเราก็จะแบบถ้าใครได้ดูใน EP ก่อนๆนะน้ำอ้อยเอาพวกเนี้ยค่ะขึ้นมาป้าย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 ให้ดูเลย เราก็ป้ายไปนะคะ เนี่ย มันก็ไม่มีการติดเชื้อนะเนี่ย ข้างบนเขาก็ไปต่อได้อยู่เห็นไหม เนี่ยกล้องโฟกัสไหม นี่นะคะ เห็นชุดคู่ใบไหมชุดใบทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราก็จะทำใบใหม่ขึ้นมา แต่ต้นเนี้ยค่า pH มันได้5ไง พอมันได้5ปุ๊บเนี่ย5กว่าๆไม่ถึง6ดีมันก็ ไม่งามเท่ากับต้นที่มันอันนั้นน่ะนะ6แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าเดี๋ยวน้ำอ้อยจะลองให้ที่จริงแล้วเรากะว่าเราจะใส่ทุกๆ7วันนะคะ ใส่ตัวธาตุอาหารทุกๆ7วันนี่ค่า pH ก็ยังไม่ได้มีความเป็นกรดเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย เราไม่ได้ใส่เลยนะคะ ไม่ได้ใส่เลยแหละอะไม่ได้ใส่เลย พอไม่ได้ใส่เลยเนี่ยสิ่งที่เราทำนี่คือเราใส่เฉพาะตัวแบรนด์ของเราเท่านั้นคือตัวสูตร1และสูตร2สูตร1ก็คือตัวที่เราหนักเรื่องจุลินทรีย์เราจะใส่เข้าไปแล้ว มันจะทำให้ดินเนี่ยฟื้นขึ้นมานะคะ ฟื้นฟูขึ้นมา ดินก็จะ มีความโปร่งมีอากาศมีน้ำที่เหมาะสม แล้วก็ได้ธาตุอาหารที่เหมาะสมแก่เขาเราฟื้นดินก่อนนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ใส่พร้อมกันนั่นแหละไอตัวสูตร2เนี่ยมันเป็นตัวที่เราเรียกกันว่าธาตุอาหารเป็นตัวนวัตกรรมและเป็นอินโนเวชันแล้วนะคะ พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยธาตุอาหารได้ครบ แล้วก็เร็ว speed เราก็แตกยอดภายใน3วัน7วัน15วัน อันนี้สูตร2สูตร3เนี่ยสำหรับทุเรียนโตและทุเรียนใหญ่ ก็จะเป็นของการเบ่งลูกขยายลูกนะคะอันนั้นก็จะเป็นสูตร3ของเรา อันนี้ในวงการทุเรียนนะที่บอกที่เรียกของเราก็ <coughs> ถ้าใครสนใจนะคะก็ เข้าไปดูในลิงก์ด้านล่าง วันนี้น้ำอ้อยก็จะแบ่งปัน ภายใต้แบรนด์ Mr. Humus ไว้เพียงเท่านี้แล้วค่ะ ของเราก็ หลายคนก็จะไลน์มาถามเราว่าสรุปว่าของเรามีกี่สูตรกันแน่ ก็จะมีสูตร1สูตร2สูตร3นะคะ หลักๆเลยที่เป็นสูตรของทุเรียนนะ ก็คือ1เราต้องปรับโครงสร้างดินก่อนปรับปรุงดิน แต่ว่าเราไม่ได้พูดกันด้วยระยะเวลา3เดือน7เดือนนะคะ ไม่เริ่มพูดกันเป็นเดือนเราพูดกันที่3วัน7วันนะแล้วก็ สิ่งที่เราฟื้นฟูได้คือฟื้นฟูดินภายใน3วันแต่ว่าลักษณะของการ ปรับค่า pH เนี่ยเราทำได้ทันทีหมายความว่าถ้าเราวัดไปเราได้ 4.5 นะคะข้างความเป็นกรดหรือด่างจัดเลย 7 8 9 เราดึงให้มาเป็นกลางเนี่ย เราใส่ปุ๊บเราลดน้ำนะคะค่าดึงได้เดี๋ยวนั้นทันที อันนี้เฉพาะภายใต้แบรนด์เรานะหลายคนก็ถ้าไปดูที่อื่นแล้วที่อื่นเขาใช้มาดูว่าฮิวมัสเหมือนกันแหล่งเดียวกันไม่ใช่นะคะของเราต้องบอกก่อนว่าเราผสมสูตรภายใต้แบรนด์เราเนี่ยสูตรของเราเนี่ย จะเน้นตรงที่ความครบแล้วก็เร็วเราซื้อในเรื่องของเวลา เพราะถ้าเวลาเนี่ยเป็นตัวที่บ่งชี้ว่าถ้าเรายิ่งปล่อยให้นานวันไปมันก็จะยิ่งลุกลามนะคะไม่ว่าตัวของดินเองหรือว่าโรคที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าไฟทอปทูล่าเนี่ยมันเอาแป๊บเดียวเอง กินแล้วปุ๊บนี่คือไปทั้งต้นเลยแต่ว่าของเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการใส่ที่ดินนะคะแล้วก็ให้พืชเนี่ยดูดกินทางรากเสร็จแล้วให้เขาสร้างภูมิคุ้มกันเองเพราะนั้น แมลงไม่ต้องกลัวค่ะไม่มีเข้าเนี่ยอย่างใบเราเนี่ยสว่างเขียวสว่างแบบเนี้ยใบอย่างอ่อนเนี่ยปกตินี่คือเป็นที่หอมหวนของแมลงนะคะแมลงต้องกินนะแต่ว่าอันนี้คือเราไม่มีเลยท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าคือใบของเรานี่จะสะอาดมากแล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ทิ้งสิ่งแวดล้อมเราได้ออกซิเจนด้วยเพราะว่าเราต้องเดินต้องอยู่รอบเขาเนี่ยเราไม่ใช้สารเคมีใดๆในการที่จะไปพ่นทางใบทั้งนั้นเลยเราเน้นตรงที่ดินนะคะใส่ดินปุ๊บเนี่ยก็คือขึ้นมาเลยปล่อยเขาขึ้นมาเองนะวันนี้ก็ภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสน้ำอ้อยนะคะอย่าลืมถ้าใครเห็นคลิปอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนแล้วก็กดกระดิ่งด้วยแล้วก็ฝากเบอร์โทรไว้ในลิงก์ด้านล่างสามารถไลน์มาสอบถามได้เลยวันนี้สำหรับภายใต้แบรนด์ของน้ำอ้อยก็กราบลาไว้เพียงเท่านี้นะคะของสำหรับมิสเตอร์ฮิวมัสนะสวัสดีค่ะ